AI ก็คือ artificial intelligence เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
คือ เหมือนกับว่า เอ๊ะทำไม ทีนี้ก็ AI ตรงภาคกราฟิกเป็น AI ภาคแม้แต่อุตสาหกรรมเพลงบางทีก็มี AI ช่วยเข้ามา
ครับ
แม้แต่ว่าบางทีในภาค academic เนี่ยคนทำปริญญาวิทยานิพนธ์ AI ก็
เขียนให้
เข้ามา คือ
ครับ
กลายว่าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้เลยณ
อ่าฮะ
ปัจจุบันนี้
ครับ
แต่ว่าถ้าเราอยู่ในภาคของอุตสาหกรรม jewelry AI เนี่ยจะเริ่มเข้ามามีบทบาท ในภาคนี้ยังไงครับท่านผอ
ต้องยอมรับนะมันเป็นวิวัฒนาการนะครับวันนี้
เออ
AI เข้ามาทุกภาคส่วนเลย
ว่าทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยนะครับ
อ่า
วันนี้เนี่ยสมมุติคุณจะร่างจดหมายฉบับหนึ่ง
อืม
คุณแค่บอก ใช้ voice record เข้าไปที่ ChatGPT ก็ได้ว่า
เออ ChatGPT
ช่วยเขียนจดหมายถึงเรื่องนี้เรื่องนี้เขาก็ draft ออกมาได้นะ
อ่าครับผม อืม
มันเป็นอะไรที่เปลี่ยนเร็วอุตสาหกรรมอัญมณีก็เช่นกันนะครับวันนี้เนี่ย ผมว่า AI เข้ามา ที่เห็นชัดๆเลยเรื่องของดีไซน์
อ่าครับผม
นะครับคนใช้ AI ในการดีไซน์กันเยอะมาก
ครับ
นะครับดีไซน์AI ก็พยายามที่จะไปเก็บข้อมูล
อืม
ใน Big Data ใน Data Tank เขาขึ้นมาแล้วก็สามารถพยายาม
เพราะ AI เป็น
combine
อืม
คุณแค่บอก demand บอกอะไรเข้าไปนะครับ ในเรื่องของการเรียนการสอนวิวัฒนาการต่างๆ AI ก็สามารถที่จะรวบรวมข้อมูลทางด้านของอัญมณีเครื่องประดับทั้งหมดเข้ามาแล้วก็มาบอกคุณได้
อืม
คล้ายๆเป็นวิกิพีเดียก็มี
ครับผม
นะครับGIT เองเราก็ กลัวตกเทรนด์นะครับเราก็ทำเรื่องของ AI นี่ก็มา
ครับ
มากเหมือนกัน เรามีการพยายามทำในเรื่องของ เอา AI เข้ามาช่วยในเรื่องของกระบวนการตรวจ
อย่างเช่นคือ
ใน lab
ตัวอย่าง
นะครับ เนื่องจากว่าเราเปิดมา 20 กว่าปีนะฮะแล้วการที่เราเป็น lab แห่งชาติเนี่ยเรามีตัวอย่างที่เข้ามาเยอะมากข้อมูลทั้งหมดเราถูกเก็บไว้ อย่างดีนะครับ
อืม
เราวันนี้เนี่ย เรา AI เข้ามาในการตรวจในเรื่องของ origin นะครับ
Origin
พลอยแต่ละเม็ดคือตอนแรกเราก็พยายามดูว่า AI จะช่วยเราได้ยังไงนะครับ ดูจาก inclusion ดูจากอะไรต่างๆสุดท้ายเนี่ยมันก็สรุปกันได้ว่าเราดูจากพื้นฐานทางเคมี
อืม
ใน origin ของแต่ละซอส
อืม
นะครับเรามีการเก็บข้อมูลตรงนี้ AI ก็จะเข้ามาช่วยเราในการประเมิน ผมว่าลดเวลาของนักอัญมณีศาสตร์ลงไปได้เยอะเลยนะครับอย่างน้อยคือไกด์ออกมาว่าพลอยเม็ดนี้มาจากที่ไหน
อืม
นะครับมีฐาน origin อยู่ที่ไหน
อืม
นะครับแล้วก็มา confirm ด้วยคนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมว่ามัน accuracy ค่อนข้างสูงเพราะไม่มี bias
คือเราจะเห็นในสิ่งนี้คือเราจะต้องทำงานอยู่ในภาคแลบเราถึงจะเห็นแต่ว่าถ้าเราอยู่ในภาค
ครับ ครับ
ลูกค้าที่เราจะมาใช้การบริการ
ครับ
ของทาง GIT ที่เราจะเห็นเป็นแบบ นี้เป็น AI แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งนี้นี่คือ
อ่าฮะ
AI ที่ GIT เรามาใช้แน่นอนที่เอามาแบบเราจับต้องได้อย่างเงี้ย เป็นแบบหรือว่าเป็น ดีไซน์
วันนี้จริงๆGIT เรามีหลายหลายโปรเจกต์หลาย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 
อืม
activity มาก อันหนึ่งก็คือในเรื่องของที่เราจัดการประกวด
อืมอืม
การออกแบบนะฮะ สิ่งพวกนี้เนี่ย มันมีความยากเหมือนกันนะคือ คนที่เป็น hand drawing ออกมากับวันนี้ AI drawing ออกมาเนี่ยเราแยกแทบไม่ออก นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่อย่างเมื่อกี้ทาง ต้องถามมาบอกว่า แม้กระทั่งใน ระบบการศึกษา
ครับ
การทำวิทยานิพนธ์ยังให้
ครับ
AI เขียนให้
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็ คนตรวจก็ไม่มีทางรู้
เราไม่มีทางรู้เลย
ใช่เราไม่มีทางรู้เลยจนกว่าว่า มัน repeat ออกมาแล้วมันซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในเรื่องของการออกแบบตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเยอะมากชัดเจนมากนะครับ
อืม อืม
เป็นรูปธรรมเลย
อืม
วันนี้คุณเข้าไปร้าน jewelry ไหนที่เขามีซอฟต์แวร์ทางด้าน AI เนี่ย
อืม
อยากได้แบบสไตล์อะไรยังไงเพชรไซส์เท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย
อืม
บอกเข้าไปปุ๊บ AI เขาก็ดีไซน์ขึ้นมาให้ ใช่ไหมซึ่งสิ่ง
เรา เรามองว่าสิ่งเนี้ย
ครับ
ถ้ามองว่าจะเป็นปัญหาไหมครับ สำหรับถ้าเรามองในแง่ของการพัฒนา
ผมว่ามันเป็นวิวัฒนาการเป็นสิ่งที่จะเข้ามาเซิร์ฟให้อุตสาหกรรมเนี้ยมีอะไรใหม่ๆ
อืม
มีอะไรที่ตอบโจทย์ได้มากขึ้น
อืม
นะ
เพราะอย่างโอเคถ้าเราโฟกัสไปในส่วนของดีไซน์อย่างเงี้ย ถ้า โอเค ทุกคนมีในหัวมี concept
ครับ
ต้องการดีไซน์นี้ป้อน
อืม
concept เข้าไปใน ChatGPT เสร็จปุ๊บ ดันปรากฏว่าสามคนเนี่ย
ออกมาเหมือนกัน
ออกมาเหมือนกัน
ผมว่ายากนะผมว่ายาก
หมดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
คื
อืม
อโอกาสที่ออกมาเหมือนกันเป๊ะ
อืม
มันมีคงมีdetail บางอย่างที่ ผมยกตัวอย่างสมมติว่าเราให้ Chat GPT ร่าง speech อันหนึ่งเนี่ย
อ่าอ่า
เขาก็จะร่างออกมาเลย ตาม content ที่เราใส่เข้าไปใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราบอกว่าโอเค try it another way
อืม
เขาก็จะเขียนใหม่ออกมาเลย
อืม
เป็นอีกภาษาอีกแบบหนึ่ง
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นอะไรที่มัน
มัน
develop ไปได้เรื่อยๆ
ครับ แต่ว่าถ้าโอเคนั่นคือในส่วนของ ดีไซน์ นั่นหมายความว่า ถ้าเราทราบว่าทาง GIT ก็มีการจัดประกวดดีไซน์อยู่
ครับ ครับ
จะเป็นระยะระยะนั่นหมายความว่าตัวคณะกรรมการที่จะเป็นตัวกรอง ดีไซน์ จะต้อง research ในส่วนของภาค AI อย่างหนักมาก
ยาก <laughs> ยากมาก
เลยใช่ไหมครับ
ผมว่าอย่างที่เราจัดประกวดเนี่ย experience ที่ดีที่สุดของเราอันหนึ่งคือ
เออ
คนที่ส่งเข้าประกวดกับคนที่เข้ามาโหวต
อืม อืม
พวกนี้จะช่วยเรามากเลยนะครับเขาก็จะเข้ามาบอกเลยว่า
อืม
อันนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนกับ something เหมือนกับบางแบรนด์นะ
โอเค
เขาจะช่วยเรา track ช่วยเรา proof
อืม
ใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็จะมี question พวกนี้ถามกลับไปที่เจ้าของผลงาน
อืม อืม
ถ้าเขาอธิบายได้ก็คือจบ ถ้าอธิบายไม่ได้ก็คือ ถ้าคุณมาบอกว่ามันเป็นแค่เอา structure มา modify อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ละ
อืมอืม ไม่ได้ละ อ๋อนั่นหมายความว่าตัวคณะกรรมการเองก็จะต้องมีประสบการณ์พอสมควรเลยในการดูรูปแบบ
<laughs> ครับ ครับ
ของดีไซน์
มันก็ไม่สามารถที่จะดูได้หมดเพราะแบบมันส่งเข้ามาทั่วโลกใช่ไหมครับอย่างน้อยเนี่ยคือพอเราเลือกขึ้นมานะเราประกาศแบบว่าเราไปเราจะมี
นะครับ ใช่ใช่ อืม อืม
reserve เอาไว้อีกสักจำนวนหนึ่งเผื่อว่ามีการทักท้วงอันไหนเข้ามา
อืม อืม แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของภาคเล็บที่ท่านผอได้บอกว่าในช่วงในส่วนของ Origin ในส่วนของ
ครับ
การบอก result ของอัญมณี
อ่าฮะ
เราในฐานะที่เราเป็น gemologist อย่างเงี้ยเราก็สงสัยนะ
อืม
ว่า เขาจะ100%ได้ยังไงว่าสิ่งที่มาจาก AI เนี่ย มันเชื่อถือได้เพราะ
คือเรามีประเด็นตรงนี้เราถกกันมานานเราได้รับกันมา3ปีกว่านะ
อืม
สิ่งที่มัน accurate ที่สุดก็คือพื้นฐานทางเคมี
อืม อ่าใช่
นะครับสิ่งที่สะสมอยู่ในพลอยสิ่งที่ เวลาเราเก็บจากเครื่องมือชั้นสูงเนี่ย
อืม
เราจะรู้ธาตุทั้งหมด
ใช่เพราะพลอยมันก็คือองค์ประกอบของธาตุ
ใช่ครับ
อืม
นะองค์ประกอบทางเคมีเนี่ยจะเป็นตัวบอกเรา
อืม
บอกได้ดีกว่า inclusion
อืม
นะครับเพราะว่า พลอยนี่คือสิ่งที่อยู่ใต้โลกนะมันเกิดจากการหมักหมมเกิดจากร
อืม อืม
อยแตกรอยต่างๆแล้วก็ปริมาณ ธาตุต่างๆที่อยู่ในพื้นที่มันจะเป็นตัวบอก
นั่นหมายความว่า เราไม่ได้ใช้ AI ในการตรวจธาตุเราต้องดูธาตุก่อน
ใช่ครับเราจะต้องใช้เครื่องมือชั้นสูงในการที่อ่าน report มาทั้งหมดแล้วก็ report ตรงนี้ใส่กลับเข้าไป
เราต้องเอาเครื่องมือเครื่องมือ แยกก่อน อ่า
AI ก็จะประเมินออกมาว่า
อ๋อ
อยู่ตรงไหน เราก็ยังไม่เชื่อตรงนั้นนะฮะเราต้องมาดู factor อื่นๆประกอบแต่ว่า
โอเค
AI จะเข้ามาช่วยลดเวลาทำงานไปได้มากอย่างน้อยคือ
อืม
สามารถที่จะบอกว่าโอเคอันนี้เป็นของแคชเมียร์นะอันนี้เป็นของศรีลังกานะ
อืม อืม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  แล้วอย่างเงี้ย มันจะต้องมี AI เฉพาะสำหรับในวงการนี้เลยไหมครับเพราะว่าอย่างแชทถ้ารู้เนี่ยแชท GPT หรือไม่ว่า อะไรอื่นก็ตามเนี่ยที่มันเนี่ย
ต่างคนต่าง develop ขึ้นมาขึ้นอยู่กับ database ที่คุณมี
อ่า ใช่
ใช่ไหมครับ
อย่างเราอย่างในวงการไม่มีอาจจะต้องมีของแอปพลิเคชันที่เป็นของอัญมณีเลยไหมอันนี้ถ้าเรามองในแง่ของ global เลยนะ
แอปพลิเคชันคือผมว่าตัวนี้ยากเนื่องจากว่า
อืม อืม
มันอยู่ที่ตัว Big Data ที่เราเก็บ
ว่าเป็นบล็อกเชน
แล้วก็อันนึงเนี่ยคือ GIT เราทำงานวิจัยด้วยนะ
อืม
แล้วเราก็มีความร่วมมือกับ ทั่วโลก
อืม
นะอย่างเนี้ยเรามีความร่วมมือกับ แทนซาเนียหรือ โมซัมบิกเราก็จะขอตัวอย่างพลอย origin ระบุเหมืองมา
ครับ ครับ
เพื่อเรามาเก็บข้อมูล
เออ
นะครับหรือว่าพลอยจากแหล่งนาปุระต่างๆซึ่งเราก็
อ่าอ่า
เขาจะส่งเข้ามาแล้วก็จะเก็บข้อมูลทั้งหมดจากพลอยผ่านเครื่องมือทั้งหมด
ครับ อืม
นะครับเข้าเป็นอยู่ใน Data Tank ของเรา ทีนี้เนี่ยถ้ามาบอกว่าถ้ามันเป็น develop เป็น AI วันนี้มีคนทำเช่นบอกว่า AI ในการใช้มือถือตรวจเพชรตรวจพลอย
อืมอืม
ผมว่ามันก็จะได้ระดับหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ exactly
เราดูแค่จากภาพเพราะว่าเราไม่รู้ตัวรายละเอียดข้างใน
ใช่ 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 แล้วก็อีกอันนึงคือบางคนบอกว่า AI มาเกรดเรื่องสี
อ๋อ
อันนี้ผมว่ายิ่งยากใหญ่เลยเพราะว่า หน้าจอมือถือแต่ละเครื่อง
ให้สีไม่เหมือนกัน
ใช่
สภาวะแสงนะ
ใช่หลายๆ
ตอนนั้นอีก
factor เลยนะครับมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก
ก็ไม่ได้ ก็อ๋อคือเป็นจริงก็เป็นลักษณะแอปพลิเคชันนะผมก็เคยเห็นอยู่เหมือนกันที่ในการตรวจสอบ
ใช่ครับ ครับ หรือแอปพลิเคชันที่มาตรวจเพชรตรวจอะไรเนี่ยผมว่ามัน
ครับผม อืม
แม้กระทั่งวันนี้เนี่ย ยกตัวอย่างไง LG เนี่ย
ครับ
คุณใช้ไอ้ตัวจี้
อ่าอ่า
เขาก็ขึ้นเป็นเพชรเนี่ยวิ่งขึ้นไปถึงคาร์บอนเพราะมันคือระดับของคาร์บอน
ครับ ใช่ อ่าฮะ
ใช่ไหมครับการที่จะมาใช้มือถือส่องปุ๊บบอกได้เนี่ยผมว่า
ไม่น่าเป็นไปได้
มันไม่น่าเป็นไปได้มันเป็นการทำแบบ
บางทีมันเหมือนกับ เป็นคอนเทนต์ <laughs> หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ทีนี้เนี่ยบางทีผู้บริโภคสับสนแล้วก็ไปใช้จริงๆ
เออเออ เออ
ใน lab เราก็มีเอาเข้ามา test นะ
อืม
บอกว่าใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เลย
ไม่ work <laughs> โอเคครับผมอืม
ครับ
นี่ก็
มันคงต้องมีการโฟกัสจริงๆในการที่จะ
คือ
develop AI ขึ้นมาแต่ละตัวแล้วก็อาจจะต้องมาดูทางด้านของ UX ด้วย
อืม
ใช่ไหมครับว่าแต่ สิ่งที่มันทำล้อกับ ยิ่งในเรื่องของกระบวนการตรวจเนี่ยมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลย
อืม
อะไรที่มันจะ track ได้
ก็ต้องมีการพัฒนา
ครับ
ในเรื่องของ AI ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าจะพัฒนาไปทางไหนต่อไปเพราะว่าปัจจุบันนี้แทบจะเข้ามาแทบจะ
แต่ผมเห็นอันหนึ่งนะคือ
ยุ่งเกี่ยวหมดแล้ว
วันนี้ AI เข้ามาช่วยในเรื่องของการเจียระไน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพชร
อ่าอ่า
นะครับ ผลึก นิดนึงเนี่ย
อืม
เวลาที่เขาวางจับปุ๊บ AI จะโบออกมาเลยแล้วก็บอกว่าเพชรเม็ดนี้ utilization ให้ได้
คำนวณมาเลยว่าคุณจะต้องตั้ง
ตัดมุมไหนอะไรยังไงเพื่อที่ให้ได้
เท่าไหร่ อ่า ผลิต
น้ำหนักมากสุดได้ชิ้นงานมากที่สุด
อ่า อืม
นะ
โอเค
ซึ่งเป็นภาพขยายอย่างสมมุติว่าเพชรไซส์แบบ นิดเดียวเนี่ย
ครับ
เวลามันอยู่หน้าจอคอมมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันก็จะ
อืม
มีมิติผ่าให้เสร็จเลยอันนั้นคือ
ครับ
AI ที่ผมเห็น
ครับ
อย่างในโรงงานเจียระไนในฝั่งจีน
ครับ
เขาก็ advance ตรงส่วนนี้ไปเยอะมากนะ
อืมครับ
หรือการที่เอา AI เข้ามาช่วยในเรื่องของการดีไซน์ที่บอกนอกจากว่าเป็น hand design เป็น drawing ต่างๆแล้วเนี่ย AI ยังเข้ามาช่วยในเรื่องของ ยกตัวอย่างหยกนะ
ครับ
เอาหยกก้อนนี้วางเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาสามารถบอกว่าถ้าสมมติคุณจะมาแกะสลักเนี่ย เป็นอะไรเป็นพระหรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ยคือ มันจะ มิติมันจะเป็นยังไงการตัดต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะครอบได้ขนาดนั้นเลย
อื ม
เอามาดีไซน์ในเรื่องของตัว raw material ที่จะมาทำตัวสินค้า finished good ได้เลย
อืม ก็เป็นอะไรที่ ล้ำหน้า
Advance
ล้ำหน้ามากเลย
ครับ